ตาแข็งเลยสองคน
ก็คือน้องเขาอยู่คู่พวกเรามาคู่ประเทศไทยมาวันนี้ก็ครบรอบ 28 ปีแล้วครับผมก็ยังไงหลังจากนี้ก็ขอให้Watsonsอยู่กับเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมคิดถึงความสวยความงามสุขภาพอะไรต่างๆอย่าลืม Watsons นะครับผม ก็คือรอละครจบก็โทรหา บอกว่าดีมากนะตลกมากอะไรเงี้ยแบบชื่นชมแบบเรื่องนี้แบบ เป็นตัวเองเยอะเหมือนกันนะ
ตะวันกับโบคือเหมือนคนเดียวกัน
ใช้คำว่าตะวันมีส่วน
คล้าย
คล้ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดยังไงเรียกว่าหลังจากนี้มันจะ เห็นอีกหลายๆมุมของละครเรื่องนี้ยังไงก็ลองติดตามดูต่อไปครับผมโลกหมุนรอบเธอครับเรื่องละครตัวเองปะเนี่ย
ยืนหนึ่งแฟนคลับยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งแฟนคลับ number one มากค่ะ อ่ะทริปเกาะเต่าสมุย อะไรเยอะๆไปไหนเป็นไงบ้าง
สนุกดีครับมันเคยไปครั้งแรกแล้วก็ได้ไปดำน้ำครั้งแรก ก็สนุกดีแล้วก็ได้ถ่ายเป็นบล็อกมาด้วยก็รอติดตามในช่อง อาเล็ก T Official อาหารของเล็ก
เหมือนช่วงนี้ได้มีเวลาว่างไปไหนด้วยกันบ่อยกว่านั้นนี่ก็ปูซาน ใช่
ใช่ก็คือช่วงละครปิดไงละครปิดทั้งคู่ละครปิดไปแล้วทั้งคู่ครับผมก็เลยมีเวลา ว่างทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยเราช่วงนี้เราแบบ inspiration แบบเรื่องการท่องเที่ยวเรามาแบบเราทำทริปลาว on air ไปในช่อง YouTube ตัวเองแล้วมันคนดูค่อนข้างชอบเราก็เลยแบบ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราด้วยเราได้ไปเที่ยวเนาะ ได้แบบพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดโลกพร้อมๆเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เราก็เลยแบบมีทริปแบบอย่างเกาะเต่าก็ทำอีกเพราะว่ามันก็เป็นการไปเที่ยวครั้งแรกของเราเกาะเต่าครั้งแรกเร็วๆนี้ก็จะมีทริปต่างประเทศอีก